ผมจะเล่านิทาน มีอยู่สองประเทศนะ ประเทศ A กับประเทศ B แล้วก็ คุณ C คุณ C เขาก็เห็น สถานการณ์ชายแดนของทั้งสองประเทศ มีปัญหากัน แต่เขาก็สันนิษฐานว่า ไอ้ประเทศหนึ่ง ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ รักษาอำนาจไว้ เดี๋ยวพอเขาเลือกตั้ง มันก็คงจะจบ แต่มันมาถึงจุดหนึ่ง ที่มีการ ทำให้ประชาชนนั้นเสียชีวิต คุณซีเนี่ยเขาอยู่ในประเทศ A ประเทศ B เขาก็โจมตีกันในท่าไหนก็ประชาชนเสียชีวิต ที่ไม่ใช่ทหารเสียชีวิต คุณซีเขาก็เลย อยากจะบอกกับประชาชน ในประเทศ A ที่อยู่ตามชายแดนว่า หนีเถอะครับพี่น้อง อยู่ไปทำไม เขามีทหารเรามีแต่ เขามีทหารอยู่แล้ว หน้าที่เขาโดยตรงเขาฝึกซ้อม ฝึกยุทธวิธีในการต่อสู้มา เราเป็นชาวบ้านถ้าเรา มีโอกาส ย้ายที่อยู่ดีกว่า อย่าไปอยู่ตามชายแดนเลย บ้านช่องที่อยู่ตาม ริมตลิ่ง บางทีมันก็ถูก น้ำเซาะ น้ำท่วมเยอะๆบางทีบ้านก็พังได้ หรือตามไหล่ ดิน น้ำท่วม ดินอุ้มน้ำมันก็ถล่มได้ เหล่านี้มันเป็น เรื่องธรรมชาติ แม้แต่ บ้านเรือนที่อยู่ใน เมืองก็ยังมีปัญหากันจนต้องปิดประกาศ ขายบ้านหรือตัวเองก็ต้องย้ายออกไปก็มี แล้วเราเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไม ในเมื่อเราก็มีทหาร อยู่แล้ว มีผู้คนทำหน้าที่อยู่แล้ว คุณซีเขาก็คาดการณ์ อยู่แล้วหรอครับว่า ประเทศ B เนี่ยก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ ก็ต้องเล่นจริงเจ็บจริง เหมือนเป็นเกมแห่งอำนาจ คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ โดนหลอกว่ามันเป็นเรื่องจริง จุดประสงค์เขาก็ เพียง เพื่อที่จะ ให้ประชาชนนั้น ร่วมมือกับเขาในการ ปกป้องประเทศ แต่ด้วยวิธีการใดนั้นเขาก็ ไม่ได้สนใจอะไร ส่วนทางประเทศ A นั้น ก็เคยมีผู้นำที่โดนกล่าวหาเหมือนกันว่า พอได้อำนาจไปแล้ว ก็ไม่ได้สนใจผู้ที่มาสนับสนุนตัวเอง ที่มาชุมนุม ประท้วง เพื่อช่วยสนับสนุนตัวเอง มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ก็ไม่ได้กลับมาสนใจ ผู้นำของทั้งสองประเทศทั้ง A และ B ก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกันนะ ก็ในเมื่อคุณซีเขาได้ สันนิษฐานไว้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของ การที่ผู้นำของประเทศ B นั้น ต้องการเพียงแค่อำนาจไม่ได้ต้องการดินแดน หรือไปฟ้องศาลโลกฟ้ององค์กรนานาชาติใดๆทั้งสิ้นเขาสันนิษฐานอย่างนี้ไปแล้วทุกอย่างมันก็ชัดเจนสำหรับเขาแต่จะให้พิสูจน์2คูณ2เป็น4คุณซีเขาก็ทำไม่ได้หรอกเขาไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้อยู่วงในเขาก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา คุณซีเขาก็มีข้อสงสัย เหมือนกันว่า ลูกระเบิดหรืออะไรของ ประเทศ B นั้น ที่ทำให้ประชาชนของประเทศ A นั้นเสียชีวิต รัฐบาลของประเทศ A นี่ไม่ได้มีการตักเตือนหรือยังไง บางคนเขาก็บอกว่า ตามหลักสากลเขาไม่ระเบิดกันหรอก สถานที่พยาบาลหรือที่ที่ประชาชนเขา อยู่อาศัยกันนะ แต่คุณซีก็สงสัยว่า เรื่องที่มันระเบิดผิดจุดมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมั้ง ย้อนกลับไปดูข่าวเก่าๆมันก็ มีเรื่องเกิดขึ้นได้ที่ไปลงในพื้นที่ที่พักอาศัยของชาวบ้านมันก็เกิดขึ้นได้ ทำไมรัฐบาล A รัฐบาลของประเทศ A ถึงไม่ได้ เตรียมพร้อมหรือยังไง คือเตรียมพร้อมในการที่จะอพยพคน ให้มันห่างไกลจากจุด ชายแดน ไปรัศมีกี่กิโลได้ทำหรือเปล่า อันนี้เขา คุณซีเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าเรา ยึดหลักว่า มันต้องปลอดภัยไว้ก่อนมันก็ควรจะต้องทำ ก็คุณซีเขาก็ อยากให้ชาวบ้านธรรมดานั้นหนีออก จากพื้นที่ชายแดนที่มีการปะทะนั่นแหละแต่ก็คุณรู้ฮะว่าการจะย้ายที่อยู่อาศัยมันไม่ได้ ทำกันง่ายๆ แต่ถ้าเรา ชายแดนต่างๆนั้นมีความเสี่ยง มันก็คงควรจะไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็อยู่ให้มันไกล เป็นระยะทางเท่าไหร่เราก็ต้องมา นั่งคิดกันดูว่าเท่าไหร่มันถึงจะปลอดภัยต่อเรื่องที่มันเกิดการ รบกัน คุณซีก็นั่งดูทีวี มีนักวิเคราะห์ มาพูด บางอย่างมันก็ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรง ไม่ว่าจะพูดกันถึงเรื่องยุทธวิธี การจะไปควรจะต้องไปถล่ม จุดนั้นจุดนี้ไม่ว่าเขาจะเจตนายังไงในการพูด แต่พูดออกไปแล้วเนี่ย คุณซีก็คิดว่าผลกระทบส่วนหนึ่งเนี่ย มันสร้างความรุนแรง ให้กับคนไม่มากก็น้อย คุณซีก็นึกไปถึง หนังสงครามเนี่ย ฉากที่เขารบกันเนี่ยมันก็จะมีเสียงดนตรีประกอบ คึกคัก ฮึกเหิมแต่มันก็จะมีอยู่บางซีนที่รบกัน แล้วก็จะทำเสียงดนตรีแบบ เศร้าๆแล้วก็ถ่ายภาพแบบ slow motion คุณซีก็นั่งดู หนังเหล่านั้นแล้วก็ตีความว่า ผู้กำกับผู้เขียนบทก็คงจะ ทำให้คนดูเข้าใจว่า สงครามเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดี มีแต่ความสูญเสียและความโศกเศร้า เป็นบั้นปลายเป็น destination สุดท้ายแง่แง่แต่ ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณซีเขาก็เข้าใจครับว่ามันต้อง ปกป้องตัวเอง ถ้าคิดจะเรื่องถึงจุดที่ต้องปกป้องตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นหรอก ไม่ต้องไปโฟกัสว่า ประเทศไหน หรือประเทศที่มีปัญหากันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเอาเป็นเงื่อนไขต่างๆนานา คิดเยอะไป คุณซีก็คิดอย่างนั้นคิดเยอะไป งูเขียวอยู่บนเตียงที่กำลังจะนอนอยู่ ไม่เอางูเขียวออกก่อน แล้วจะไปคิดเรื่องอื่นก่อนได้ยังไงก็ต้องคิดหาทางกำจัด ภัยใกล้ตัวก่อนแล้วที่เหลือก็ค่อยว่ากัน สุนัขกำลังจะกัด ไปคิดเรื่อง กฎหมายห้ามทำร้ายสุนัขห้ามทรมานสุนัข ไม่มี ก็ต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อน คุณซีก็คิดอย่างนั้น คุณซีก็คิดว่าที่เขาอ่านข่าวมันก็มีข่าว พี่น้อง สายเลือดเดียวกัน ฆ่ากันตายเพื่อแย่งสมบัติ และนับประสาอะไรกับผู้นำ ที่มีนิสัย ไม่ค่อยจะดี ก็สามารถที่จะ เอาบุคคลที่ไม่ใช่ ญาติตัวเอง พาไปเสียชีวิตก็ได้ ก็อาจจะเป็นทหารหรืออาจจะเป็นพลเรือน เขาก็ไม่สนหรอกครับ เสียชีวิตไม่เสียชีวิต แล้วยิ่งเรื่อง เขาก็ไม่กลัวหรอกครับว่าประเทศไหนจะไปฟ้อง องค์การระหว่างประเทศ เพราะเขาไม่สนอยู่แล้ว ขอให้เขาได้อยู่ในอำนาจ ในประเทศของเขา ก็เพียงพอแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากจะคบใครอะไรหรอก เขาไม่ได้รักประชาชนจริงๆหรอก เขารักตัวเองพวกพ้อง แล้วก็อำนาจของตัวเองที่มีอยู่เท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรเลยฮะ คุณซีเขาคิดในใจอย่างนั้น ไม่ได้เรื่องแปลกใดๆเลย เรื่องเก่าถมเถือดมาจากยุคดึกดำบรรพ์แล้วเรื่องประเภท เห็นแก่ตัว ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด มันมีมานาน กาเลอยู่แล้ว คุณซีเขาก็มองแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณซีเขาเห็นว่า มันก็แปลกๆตลกตลกนิดๆคือ กลุ่มคนในประเทศเขาก็สนับสนุน เจ้าหน้าที่ของตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่คุณซีเขามองก็คือว่า เจ้าหน้าที่บางคน เมื่อ เจ้าหน้าที่บางคนก็ ทำร้ายคนในประเทศเหมือนกัน สำหรับกลุ่มเจ้าหน้าที่บางคนที่มัน มีนิสัยไม่ดี ในหน้าข่าวก็เห็นอยู่ คุณซีก็มองเห็นอย่างนั้นก็ รู้สึกว่า ความเป็นจริงของ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ พอถึงช่วงเวลาลบก็มีคนไปเชียร์ เดี๋ยวพอไม่มี ข่าว ช่วงการลบลากัน เต็มหน้าจอทีวีหน้าสื่อ มันก็มีปัญหา ที่เจ้าหน้าที่ บางคนเหล่านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บางคนก็มา มีปัญหากับพลเรือนกับประชาชน ของตัวเองในชาติ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวกันก็ได้ เพราะว่า ทุก องค์กรทุก กลุ่มก้อนมันก็มี คนดีและไม่ดีปะปนกันไปก็มีคนบอกว่า ในยามที่รบกันเนี่ย มีเรื่องราวชายแดนประมาณนี้ เราต้องสามัคคีกัน คนในชาติต้องมีความสามัคคีกัน คุณซีก็ ฟังแล้วก็คิดว่า มันจะไปสามัคคีกันได้ไง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกินแรงอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้คุณซีเขาคิดถึง เรื่องราว ในที่ทำงานของเขาเองในอดีต ในที่ทำงานมีคนกินแรงอยู่ จะให้ไปสามัคคีกับมันได้ยังไง มันต้องเท่าเทียมเสมอภาคกันก่อน ถึงจะสามัคคีกันได้ บางคนถูกหลอกใช้ ไปเรื่อยๆจะให้สามัคคีกันหรือ จะให้ตัวเอง ครองอำนาจ ไปเรื่อยๆโดยการหลอกใช้คนอื่น นี่คุณซีเขาก็แค่สงสัย คุณซีเขาก็นั่งดูทีวีมีนักวิเคราะห์เข้ามาบอกว่า ประเทศบีทำแบบนี้ มันจะ เป็นผลดี ต่อตัวเขาเองในเวทีโลกได้ยังไง ในเรื่องการ มีการยิง หรือว่ามีการทำลายล้าง สถานที่ที่ไม่ใช่เป็น เรื่องของทหารเป็นสถานที่ของที่มีพลเรือนชาวบ้านอยู่ แล้วเขาก็พูดของเขาเองว่า มันไม่ดีต่อ สายตา ประชาคมโลก คุณซีก็ คิดในใจว่าก็ใช่อะไร ในเมื่อเขาต้องการ มีการสันนิษฐานว่าเขาต้องการดินแดน อะไรจากประเทศ A แล้วก็ทำการฟ้อง ประชาคมโลกช่องทางไหนก็แล้วแต่ แต่เขามาทำแบบนี้ มีการทำลายล้างสถานที่ของพลเรือนทำให้มีการเสียหายบาดเจ็บ นั่นมันจะดียังไง ก็นั่นไงฮะ ก็เป็นเหตุผลสนับสนุนความคิดคุณซีที่บอกว่า เขาไม่สนนะครับ เขาทำตามไป เพื่อโชว์ ประชาชนของเขาให้เห็นเท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้หวังผลอะไรอะ ก็คุณซีเขาสันนิษฐานไปแล้วว่า ผู้นำแบบนี้เขาเรียกว่ารักตัวเอง รักพวกพ้อง รักอำนาจตัวเอง ที่เหลือก็ไม่สนหรอกฮะ ประเทศชาติประชาชนอะไรไงก็ไม่ได้สนใจ เขาทำไปตาม ให้มันดูเสมือนว่า เขารักชาติ ทำเพื่อชาติ ประชาชน ที่อยู่ในประเทศของเขาก็จะได้รวมตัวกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสนับสนุนตัวเขา ถ้ามีการเลือกตั้ง เขาก็ได้ เรตติ้งตรงนี้ มันก็ง่ายๆแค่นั้นแหละ คุณซีก็คิดในใจ การต้องการดินแดน สิ่งปลูกสร้าง การกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นคน ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นองค์ประกอบ ต่างๆเพื่อสนับสนุนให้ คนในชาติของตัวเอง รับรู้ว่า ตัวเองนั้น ดี รักชาติเพราะฉะนั้น พวกคุณ ควรสนับสนุน กับผม ให้เป็นผู้นำต่อไป มันก็เท่านั้นเองอ่ะ คุณซีก็คิดอย่างนั้น คุณซีก็คิดว่า ตามชายแดนมันก็ปะทะกันได้ตลอด กระสุนไม่กี่นัด ยิงข้ามมามันก็เรียกการปะทะแล้ว กระสุนสักแมกกาซีนหนึ่ง จะสักกี่บาทกันเนี่ย สำหรับระดับประเทศ ถ้ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คิดว่าจะป่วน มันก็ป่วนได้ตลอดนะฮะ ก็ป่วนได้เป็นปีๆแหละ เขาก็ต้อง เขียนบทวางแปลนวางแผนไว้อยู่แล้วว่า มันจะจบยังไง เขาต้องมองให้สุดทางอยู่แล้วของแบบนี้ เขาไม่มามองเงินครึ่งๆกลางๆหรอก คุณซีก็ดูทีวีเขาก็ได้ยินประโยคว่า ดินแดนมันติดกันทำยังไงมันก็หนีกันไม่พ้น มันอยู่ที่ว่า คุณซีก็คิดว่ามันอยู่ที่ว่า นิยามมันยังไงอะ เพราะว่าคุณซีดู หน้าดูตาของนักวิเคราะห์ แล้วก็น่าจะมีทรัพย์สินเงินทองที่จะไปอยู่ เมืองนอกเมืองนาได้ หนีไม่พ้นใครหนีไม่พ้นนะ ถ้าหมายถึงทุกคนก็ไม่น่าจะใช่แต่ถ้าบางคนก็สามารถที่จะไปอยู่ที่อื่นได้ ทำไมจะหนีไม่ได้ฮะ แล้วถ้าจะมาบอกว่า ดินแดนติดกันหนีกันไม่พ้นก็ต้องยอมเพราะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่อีก เพราะคุณซีก็มีประสบการณ์มา มีปัญหา เพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็ไม่ได้ยอมทุกอย่าง ยอมวันนี้ ก็ต้องยอมตลอดไปหรือเปล่า เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่าทำได้แล้วนี่ ทำได้เดี๋ยวเขาก็ทำต่อ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมทุกอย่าง คุณซีก็คิดอย่างนั้น บางนักวิเคราะห์ก็บอกว่า สุดท้ายที่ก็ต้องจบที่โต๊ะเจรจา แต่คุณซี เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ มันก็ไม่เสมอไปหรอก ตามประวัติศาสตร์ ใครไปศึกษาก็แล้วแต่ คุณซีก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไร มากมายขนาดนั้น สุดท้ายมันจะจบลงที่ ฝ่ายที่นิสัยไม่ดีได้ผลประโยชน์ตามที่ตัวเองต้องการ มันก็จบ สมมุติฝ่ายที่มาป่วน ได้ผลประโยชน์แล้วมันก็จบไปเลยก็ได้ ก็ค่อยๆเลือนลางหายไป หรือบางที ฝ่ายที่กำมาป่วน ไม่ได้อยู่ในอำนาจต่อ ก็ไม่สามารถที่จะ มาป่วนได้แล้วคนใหม่ก็อาจจะไม่มีนิสัยเหมือนกันก็ได้ หรือถ้าเป็นพ่อเป็นลูกกัน ลูกก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับพ่อ ก็ได้เมื่อพ่อ ป่วย เสียชีวิต หรือไม่มี อำนาจไม่มี พลังในการมาควบคุม ลูกตัวเองแล้ว นโยบายวิธีการปฏิบัติ มันก็อาจจะเปลี่ยนไป ก็เป็นได้หมดเป็นไปได้หมด คุณซีก็นั่งฟังนักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่า ประเทศ A เนี่ยต้อง ทางการทูตต้องทำ ฟ้องประชาคมโลก ทำตามขั้นตอน คุณซีก็คิดว่า มีขั้นตอนทำก็ทำไป แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ประเทศที่ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ถ้าเขายึดถือเรื่อง การครองอำนาจซะแล้ว ก็ไม่สนใจหรอกประชาคมโลกจะมองเขาเป็นยังไง เขาไม่สนอยู่แล้ว นอกเสียจากว่ามันจะมีบทลงโทษที่แบบว่า จับเขาไป เข้าคุก จับเขาไปประหาร มาบุกจับเขา ผู้นำเขาถึงประเทศเขาเลย หรือถึงขั้นนั้นแล้วมันอาจจะมีการ เกรงกลัวอะไรบ้างแต่ถ้ามันไม่ใช่ถึงขั้นนั้น เขาไม่สนหรอกฮะ คนเราอายุเฉลี่ย100 ปี เดี๋ยวก็ไปแล้ว ได้อำนาจไปอยู่ไปสัก20-30มันก็หมดแล้ว อายุขัยมันก็หมดแล้วกำลังวังชามันก็หมดแล้ว เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็จะไปสนทำไมฮะประชาคมโลกใครจะมองเขายังไง เขาไม่สนใจอยู่แล้ว เขามีเงินมีอำนาจ อยู่ในถิ่นของเขามันก็เท่านั้นแหละฮะ คุณซีเขาก็คิดอย่างนั้น ถ้ามีเรื่องมีราวกัน แล้วคุณซีเขาอยู่ ชายแดน หรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสองประเทศเนี่ย เขาต้องหาทางไปแล้ว คงไม่ต้องรอถึงว่า มีการ ปะทะกันเกิดขึ้นหรอก เราไม่มีอาชีพ ที่ไปทำหน้าที่ แบบทหาร เราก็ต้องรักษาตัวเราไว้เพื่อ หาเลี้ยงชีพหาเลี้ยง ครอบครัว พ่อแม่ ดูแล พ่อแม่เราก็ต้องรักษาชีวิตเราไว้ก่อน เป็นเรื่องธรรมดาคุณซีเขาคิดอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป